เจ้าหน้าที่โครงการชลประทานนครราชสีมาติดตามความคืบหน้าในการก่อสร้างโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านยาง บ้านหนอง รังกา ตำบลโคกกรวด อำเภอเมืองนครราชสีมา ตอนนี้คืบหน้าไปกว่า70%แล้วค่ะ น่าจะเสร็จทันกำหนด 15 กันยายนนี้ จะได้เก็บกักน้ำในช่วงหน้าฝน นายกิตติกุลเสภาศรีราพรผู้อำนวยการโครงการชลประทานนครราชสีมาบอกว่า เดิมอ่างเก็บน้ำห้วยบ้านยางกักเก็บน้ำได้ 6,500,000 ลูกบาศก์เมตร หากดำเนินโครงการแล้วเสร็จจะสามารถเพิ่มความจุภายในอ่างเก็บน้ำได้อีกกว่า 1 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เทศบาลตำบลโคกกรวด เทศบาลตำบลสุรนารี และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รวมพื้นที่การเกษตรกว่า 1,800 ไร่ จะได้รับผลประโยชน์จากการดำเนินโครงการ ซึ่งเป็นการรับมือปัญหาภัยแล้งฝนทิ้งช่วงที่จะรุนแรงขึ้นจากปรากฏการณ์เอลนีโญ ส่วนที่จังหวัดยโสธรสวนผลไม้ที่บ้านโคกใหญ่ตำบลสีแก้วอำเภอเลิงนกทาที่มีการปลูกผักผลไม้หลายชนิดในพื้นที่ มีการเก็บผลไม้ในสวนส่งขายรายได้มานานกว่า 20 ปี ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งและฝนทิ้งช่วงค่ะ ผลไม้ในสวนโดยเฉพาะเงาะกว่า 80 ต้น มังคุดกว่า 60 ต้นที่ปลูกเอาไว้ไม่ติดลูกเลย ก็เลยเก็บขายสร้างรายได้ไม่ได้เหมือนทุกปี นายเขียวสืบเท้าเจ้าของสวนผลไม้บอกว่าปีนี้ขาดรายได้กว่า 500,000 บาทค่ะ